อันนี้ ตัดทิ้งได้ กิ่งเล็กกิ่งน้อย กิ่งที่มันซ้อนๆกันเยอะๆนะครับ ตัดทิ้งได้ นี่ ให้มันออกด้านข้างนะครับคุมความสูงมัน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีช่วงสายๆในบรรยากาศ สวนผสมผสาน วันนี้แดดค่อนข้างที่จะจัดนะครับ แต่ก็พอมีมีเมฆอยู่บ้างเนาะ ผมจะพาทุกคน ไปชมอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้หนึ่ง หนึ่งปีกว่าๆนะนะครับสำหรับมือใหม่ที่ที่เริ่มปลูกนะครับก็อาจจะสงสัยว่าในการปลูกอะโวคาโดเนี่ย เราต้องตัดแต่งกิ่งไหม ทำไมต้องตัดแต่งกิ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับมันมันจำเป็นนะครับกิ่งไหนที่มันไม่ดีเนี่ยคล้ายๆว่ากิ่งไหนที่มันเล็กกิ่งไหนที่มันมัน เป็นพื้นที่อับแสงไม่รับแสงเราควรจะเอาออก เพราะปล่อยไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับเช่นกิ่งแบบนี้นะอันเนี้ยกิ่งมันอยู่ข้างใน กิ่งมันอยู่ข้างในแล้วตอนเนี้ยมันก็ฝั่งนี้มันก็มีกิ่งกิ่งใหญ่เนี่ยกิ่งกิ่งกระโดงบังอยู่ มันรับแสงน้อยมันกิ่งมันไม่ค่อยโต เราก็ตัดออกซะ เนี่ยนะครับตัดแต่งกิ่งมันบ้าง มีกิ่งไหนอีก กิ่งเล็กกิ่งน้อยที่ไม่จำเป็น อย่างกิ่งนี้เหมือนกันอ่ะ นี่ ก็ต้องตัดนะครับพอเราตัดปุ๊บ พวกสารอาหารต่างๆมันก็จะไปเลี้ยงกิ่งกระโดงเนาะแล้วก็มันก็จะแตกกิ่งก้านสาขาไป ฮะ ดูอีก กิ่งเล็กกิ่งน้อยอย่าง อย่างกิ่งแบบเนี้ย ผมก็จะตัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ มันได้รับแสงน้อยนะ ถึงปล่อยไว้มันไม่ค่อยโตหรอกครับ ไปดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็พันธุ์บัคคาเนียเนี่ยกิ่งเล็กๆกิ่งที่มันซ้อนกันอยู่นะ ถ้ามีที่ซ้อนกันอยู่ที่ไม่รับแสงเนี่ยตัดออกเลยครับแล้วก็กิ่งที่มัน มันต่ำๆเนี่ยมันต่ำๆจะจะใกล้พื้นเนี่ยเราก็สามารถตัดทิ้งได้ ถ้าไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาที่กิ่งเขาโตนะครับมันน้ำหนักมันเยอะเดี๋ยวมันก็จะลงถึงพื้น เดี๋ยวมดพวกแมลงอะไรก็จะจะตามมา ไปไปเรื่อยๆ จะเห็นว่ากิ่งมันโป่งนะครับเพราะผมตัดไปแล้วนะผมก็ตัดไปเยอะเหมือนกัน ในการปลูกอะโวคาโดต้องทำอะไรบ้างนะครับ คือถ้าช่วงช่วงหน้าร้อนเนี่ย ช่วงหน้าร้อนเราก็ต้องต้องทาสีเนาะ ทาสีกันแมลง อ่า กันแสงบ้างเนี่ย อันนี้ผมทาทาไปแล้วนะครับ เนี่ยทาไปแล้วมันก็สีมันก็เริ่มจางแล้ว แต่ผมเดี๋ยวก็ต้องทาอีก เดี๋ยวครับให้หมดฝนก่อน เดี๋ยวผมจะทาอีก ช่วงจะเข้าหน้าหนาว นี่อย่างกิ่ง กิ่งนี้ก็ตัดได้ กิ่งเล็กๆเงี้ย กิ่ง อันนี้ไม่มี ต้นนี้ทรงพุ่มค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับ มันมีกิ่งที่มัน เนี่ยมันจะถึงดินอยู่นะ เดี๋ยวผมตัดออกเลย เอาออกกิ่งนึง เหลือไว้กิ่งนึง กิ่งนี้มันจะ กิ่งนี้มันเดี๋ยวมันก็ชูขึ้นครับ เนี่ยมันก็ยอดเดี๋ยวก็ชูขึ้น แต่กิ่ง กิ่งเมื่อกี้เนี่ยมัน มันอยู่ต่ำเกิน เอาออกไป ต้องทำ ทำทรงพุ่มเขาให้โล่งๆนะ อย่าง อย่าง เนี่ย อย่างต้นเนี้ย ทรงพุ่มโล่ง รับแสงเต็มที่ แล้วก็ไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะครับ จำเป็นมาก ทรงพุ่มของต้นอะโวคาโด คือถ้ามันทึบมากเนี่ยแสงเข้าไม่ถึง แมลงก็จะเข้าไปอยู่ อันนี้ผมก็ ผมตัดไปแล้วนะครับ อะโวคาโดหนึ่งปีผม สูงประมาณนี้โตถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีหรือเปล่านะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่สนใจหรือกำลังที่จะปลูก อย่างอย่างตัวเนี้ย ดูนะ มันพุ่งอย่างเดียวเนี่ย มันพุ่งอย่างเดียวผม ผมตัดยอดทิ้งนะครับ ยอดทิ้งเพื่อเพื่อให้มันเป็นทรงพุ่มนะ ให้เหลือแต่ยอดข้างๆเนี่ย ให้มันเป็นทรงพุ่ม ไม่ให้มันสูงอย่างเดียวนะครับ เป็นการควบคุมทรงพุ่มของเขา อันนี้ ตัดทิ้งได้ กิ่งเล็กกิ่งน้อย กิ่งที่มันซ้อนๆกันเยอะๆนะครับ ตัดทิ้งได้ เดี๋ยวไปดูอีก อีกแถวหนึ่ง อะโวคาโด เสียบยอด ต้นนี้ ต้นนี้ผมตัดยอดแล้วครับ เนี่ย ตัดยอดแล้วนะ คือให้ ให้มันมาเลี้ยงกิ่งด้านข้าง เพื่อที่จะให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ เพื่อจะ เพื่อที่จะคุมความสูงในต้นนี้สูงมาก สูงที่สุดละต้นเนี้ย อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ เดี๋ยวผมก็จะตัดยอดออกนิดนึง นี่ ให้มันออกด้านข้างนะครับคุมความสูงมัน กิ่งไหนที่มันใกล้ๆพื้นผมตัดเลย ไม่ต้องเสียดายครับ นี่ ตัดออกเพื่อให้กิ่งเนี้ยมันโต ไม่ต้องปล่อยไว้ มาดูต้นสุดท้ายกัน ต้นนี้ไม่โตครับไม่รู้เป็นอะไร สองต้นที่แล้วที่ผ่านๆมาโตอยู่นะ อะโวคาโดที่สวนของผมผมปลูกไว้ประมาณห้าสิบต้นมีทั้งแบบเสียบยอดแล้วก็ แบบเพาะเมล็ดก็มีไว้เปลี่ยนเปลี่ยนยอดพันธุ์ดีทีหลังนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ก็พาดูอะโวคาโดหนึ่งปีกว่าๆแค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ